ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้เกียร์แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ครอบคลุมทุกสไตล์การขับขี่ ตั้งแต่รถใหม่ล่าสุดรถยนต์ระดับตำนานไปจนถึงรถหายากจากทั่วโลกที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณคือคนรักรถอย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวและอัปเดตล่าสุดจากเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งอุตสาหกรรมยานยนต์อเมริกัน Chevrolet Bel Air รถคลาสสิกในตำนานที่มีบทบาทสำคัญทั้งด้านดีไซน์และความหรูหราในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยความงามเหนือกาลเวลาและรายละเอียดงานออกแบบที่เต็มไปด้วยความประณีต Bel Air จึงเป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไปมันคือผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ Chevrolet Bel Air เริ่มต้นสายการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และดำเนินมาเรื่อยๆ หลายเจเนอเรชัน โดยรุ่นที่โด่งดังที่สุดมักจะอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีการออกแบบที่ล้ำสมัยในยุคนั้น Bel Air ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถยนต์ขนาด full size ระดับหรูหราสำหรับครอบครัว และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและรสนิยมในสังคมยุคนั้น ดีไซน์ของ Bel Air ถือว่าเป็นจุดขายหลักตัวถังมาในทรงกล่องที่มีความโค้งมนและเส้นสายเฉียบคมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมกันชนหน้าหลังที่ตกแต่งด้วยโลหะเงางาม ลายเส้นด้านข้างรถเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่เรียกว่าโทน two-tone ซึ่งมักพบในรถยุค ห้าสิบ บริเวณเสาซีแบบโค้งถูกออกแบบให้เข้ากับตัวถังอย่างลงตัว ไฟท้ายทรงครีบแบบไอพ่นที่ดูโดดเด่นและแปลกตาในยุคนั้นล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ Bel Air มีเอกลักษณ์อย่างแท้จริง ห้องโดยสารของ Bel Air เน้นความหรูหราผสมผสานกับความสะดวกสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร แผงหน้าปัดตกแต่งด้วยโครเมียมและมีมาตรวัดความเร็วขนาดใหญ่กลางแดชบอร์ด พวงมาลัยแบบสองก้านทรงคลาสสิกเบาะนั่งหุ้มหนังแท้หรือผ้าสลับสีซึ่งมักใช้การตัดเย็บแบบลายเพชรหรือเส้นตรง เสริมความหรูหราด้วยวัสดุตกแต่งหลากหลาย เช่นลายไม้พลาสติกคุณภาพสูงและโลหะเงาช่องแอร์แบบหมุนและสวิตช์ควบคุมระบบต่างๆถูกจัดวางอย่างสมดุล ขนาดของ Chevrolet Bel Air นั้นถือว่าใหญ่โตในมาตรฐานของรถยนต์ยุคปัจจุบัน ตัวรถมีความยาวเฉลี่ยประมาณ ห้าจุดสอง เมตร ความกว้างกว่า สอง เมตร และฐานล้อที่ยาวเกือบ สาม เมตร ซึ่งส่งผลให้ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย โดยเฉพาะเบาะหลังที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง สาม คนโดยไม่รู้สึกอึดอัดพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถก็มีขนาดใหญ่เหมาะกับการใช้งานในระยะทางไกล ด้านขุมพลังของ Bel Air นั้นมีให้เลือกหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับปีที่ผลิตโดยทั่วไปในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รถรุ่นนี้มักจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบ V แปด ขนาด สี่จุดสาม ลิตร หรือบางรุ่นอัปเกรดไปถึง ห้าจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังสูงสุดระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ธรรมดา สาม สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ Power Glide แบบ สอง สปีด ซึ่งถือว่าล้ำหน้ามากในยุคนั้น ความสามารถในการเร่งความเร็วของ Bel Air อาจไม่เทียบเท่ารถสมัยใหม่แต่ในยุคของมันถือว่าแรงและนุ่มนวล เสียงเครื่องยนต์ V แปด ที่ดังกระหึ่มให้ความรู้สึกเร้าใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง ระบบกันสะเทือนแบบคอยสปริงด้านหน้าและแหนบหลังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ บวกกับการติดตั้งโช้คอัพคุณภาพสูงในบางรุ่นทำให้รถคันนี้แม้มีขนาดใหญ่แต่ขับขี่ได้มั่นคง แม้จะผลิตในยุคที่เทคโนโลยีความปลอดภัยยังไม่ก้าวหน้าเท่าปัจจุบัน แต่ Bel Air ก็มีระบบเบรกที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มต้นจากเบรกแบบดรัมในทุกล้อ และพัฒนาเป็นดิสเบรกในรุ่นท้ายๆของสายการผลิตระบบพวงมาลัยแม้เป็นแบบ rack and pinion แบบดั้งเดิม แต่ก็ได้รับการ set up มาอย่างดีเพื่อให้ควบคุมได้แม่นยำในความเร็วต่ำและมั่นคงในความเร็วสูง Bel Air มีความโดดเด่นในฐานะรถครอบครัวที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดี ทั้งการเดินทางในเมืองและทางไกล ด้วยสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่แรงพอประมาณและห้องโดยสารที่เงียบสงบ การใช้วัสดุกันเสียงในรถช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเป็นเรื่องนุ่มนวลและผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังมีรุ่นเปิดประทุนและวากอนที่เพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคมากขึ้น นอกจากสมรรถนะและดีไซน์ที่โดดเด่น Chevrolet Bel Air ยังมีคุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์อย่างสูง รถรุ่นนี้มักถูกใช้ในภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ยุคทองของอเมริกา เป็นตัวแทนของยุคสมัยแห่งความมั่งคั่ง เสรีภาพ และความคลาสสิกรถหลายคันในปัจจุบันได้รับการฟื้นฟูใหม่ด้วยอะไหล่แท้และตกแต่งเพิ่มเติมให้ทันสมัย เช่นการติดตั้งระบบแอร์เครื่องเสียงใหม่และเบรก เอ บี เอส เพื่อให้ยังสามารถขับขี่ได้ในยุคปัจจุบันอย่างปลอดภัย ในตลาดสะสมรถคลาสสิก Bel Air ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีมูลค่าทางประวัติศาสตร์สูง ราคาซื้อขายสามารถเริ่มต้นที่หลักแสนบาทไปจนถึงหลายล้านบาทขึ้นอยู่กับสภาพรถ ความดั้งเดิมของอะไหล่และรุ่นปีที่ผลิตโดยเฉพาะรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นปีที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีความหายากเป็นพิเศษในกลุ่มนักสะสมทั่วโลก การดูแลรักษา Chevrolet Bel Air อาจต้องใช้ความละเอียดและความรู้ด้านเครื่องยนต์โบราณ รวมถึงการหาอะไหล่แท้ที่บางชิ้นอาจต้องนำเข้าหรือผลิตขึ้นใหม่ด้วยวิธีการดั้งเดิม อย่างไรก็ตามหากเจ้าของดูแลรถอย่างสม่ำเสมอ Bel Air สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันและยังคงความนุ่มนวลไม่แพ้รถสมัยใหม่ Chevrolet Bel Air คือการหลอมรวมของศิลปะงานฝีมือวิศวกรรมและสไตล์ที่ไม่เสื่อมคลายแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแต่เสน่ห์